นะเมตตา โมกรุณา พุทปราณี ธายินดี ยะเอ็นดู สวัสดีวันศุกร์ คาถาปราบคุณไสย หลวงพ่อโอภาสี วัดบางมด กรุงเทพมหานคร นิพพานะสัมปัตโต ละโตโส สัตตมโน สัตตโมจะโน สมาเปตีทะ สัตเตโยสมะทานัง นิพพานะสัมปัตโต ละโตโส ปฏิฏฐาโหตุปานินัง เป็นคาถาที่หลวงพ่อโอภาสี ใช้ในการปราบพวกคุณไสยโอวาทธรรม พระสุปฏิปันโน หลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ให้เชื่อในกฎแห่งกรรม ทำกรรมอย่างใดย่อมส่งผลอย่างนั้น คือ กรรมชั่วย่อมส่งผลชั่ว และกรรมดีย่อมส่งผลดี ผู้ใดทำกรรม ผลกรรมนั้นย่อมตกแก่ตัวผู้ทำ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ใครทำกรรมดี ผลกรรมที่ดีต้องตกแก่ผู้นั้น ใครทำกรรมชั่ว ผลกรรมชั่วก็ย่อมตกแก่ผู้นั้นเช่นเดียวกัน